ชมนะครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดี FC สายบุญทุกท่านเด้อนะครับ วันนี้มาแล้ว โอ้โห สุดยอดจริงๆ นะครับ คุณผู้ชม สุดยอดจริงๆ นะครับ เร็วมากนะครับ เร็วจริงๆ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สายบุญทราบข่าวก็ได้ให้ปัจจัยมาทำเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้แอดก็มาติดตามนะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ความฝันของพี่ทัศน์ ฝันที่เป็นจริงก็เป็นจริงแล้วนะครับ ได้ทำถนนให้หลวงปู่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยคือมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ยังก็แห้งดีแล้วครับนะ ตอนนี้แห้งดีแล้ว น่าจะแห้งดีแล้วนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เร่งจนเสร็จแล้วนะครับนะ ก็ต้องขอบคุณ FC เด้อนะครับ ที่เป็นสายบุญของหลวงปู่จริงๆ นะครับ ครับผม
ครับ
โอ้
อันนี้ก็ที่ได้ฝันเห็นหลวงปู่ให้ทำถนน ก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มาต่อตรงนี้ ประมาณ 6 ตารางเมตร
ครับ
หรือ 7 ตารางเมตร จากนี้ก็จะต่อเพิ่มไปนู่นอีก แต่ระยะทางนี้ก็คร่าวๆ ก็ประมาณ 100 กว่าเมตร
100 กว่าเมตร แต่ว่าต้องดูว่าหลวงปู่ให้สร้างหรือเปล่า
ครับ แต่ต้องดูว่าหลวงปู่จะให้สร้างต่อไปหรือไม่ อันนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าภาพใหญ่
ครับ
ที่ทำตรงนั้น แล้วก็เจ้าภาพย่อยที่ช่วยคนละ 100 200 ก็ได้อันนั้นมาซื้ออะไรหลายๆ อย่างให้ช่างเมื่อวาน
ครับ
ครับ แล้วก็จ้างรถไถเข้ามาดันด้วย พอดีรถปูนเขาลงไปแล้วก็ติด ก็ดึงประมาณสองสามเที่ยว ก็หมดไปประมาณสามเที่ยวเมื่อวาน คือคนมาไม่ได้เยอะ ได้เที่ยวละสองคิว ก็ประมาณหกคิวทั้งหมด
ก็ถือ
ได้มาตรงนี้นิดนึง ก็จะเพิ่มต่อไป
ครับ ตามรอหลวงปู่ รอหลวงปู่ ถ้าหลวงปู่ให้ก็ได้อีก เหมือนเหมือนที่ฝันเนี่ยแม่น
ครับ ครับ เหมือนที่ฝัน
แป๊บเดียวได้เลยเนาะ เสร็จแล้ว
แป๊บเดียวได้เลย อันนี้คือถ้าหลวงปู่ให้ทำก็แป๊บเดียวครับ
ครับ แป๊บเดียว
ได้มาทันใจเลย ผมไม่นึกว่าจะได้เร็วขนาดนั้น แค่แป๊บเดียวเอง ไม่ถึงอาทิตย์
โอ้
ได้มาปั๊บ
ถึงอาทิตย์ที่ไหนแล้ว ไม่ถึงแล้วมั้ง
ก็
วันสองวันเอง
นับประมาณนั้นเลย
โอเคครับพี่ทัศน์เนาะ
ครับผม
งั้นก็ขอบคุณพี่ทัศน์อีกครั้งหนึ่ง
ให้ FC ที่เจ้าภาพใหญ่ก็มีความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง ไม่ป่วยไม่ไข้ไม่เจ็บไม่จน คิดสิ่งใดสมคำปรารถนา ธุรกิจที่ท่านให้มาก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปครับผม
สาธุ สาธุ พา FC นะครับ ไปไหว้หลวงปู่ที่กระท่อมก่อนนิดนึงนะครับนะ เดี๋ยวเอาเครื่องดื่มไปถวายหลวงปู่ที่กระท่อม ฝากเครื่องดื่มก่อนนะครับเนาะ เห็นถนนเสร็จแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปถวายหลวงปู่ด้วยกันนะครับ สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม โพธิสัตโต มหาคุโณ มหิทธิโก มหาลาโภ อะหัง ปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง พุทธัง ประสิทธิ ธัมมัง ประสิทธิ สังฆัง ประสิทธิ อริยะองค์สวงสัมปันโน อิติปิโส นะโม พุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง ประสิทธิเม สาธุ สาธุเด้อ หลวงปู่เด้อ ลูกหลานขอพร ขอโชค ขอลาภ แล้วก็เปิดฝาเครื่องดื่มเลขประจำวันให้ FC เด้อ สาธุ สาธุ เนี่ยก็จะถวายหลวงปู่ อ่ะ เอาฝาดูก่อนเด้อ นะครับ นะครับ เลขประจำวันวันนี้มาเปิดให้ FC นะครับ 285 285 นะครับ 285 เลขโชคลาภวันนี้นะครับ 285 นะครับ ทิศพันธ์เปิดให้นะครับ 285 ให้ FC นะครับ ขอหลวงปู่แล้วนะครับ สาธุ สาธุ 285 นะครับ อ่ะ FC อ่ะ ถวายฝาเครื่องดื่มหลวงปู่นะครับ ตรงนี้แหละหลวงปู่ สาธุ สาธุ 285 นะครับ ก็ต้องขอบคุณเด้อ ถนนเรียบร้อยแล้วจริงๆ นะครับ เสร็จจริงๆ นะครับเนาะ ถึงเวลาจริงๆ หลวงปู่ ถ้าหลวงปู่ให้สร้างยังไงก็ต้องเสร็จนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ถนนที่ได้มาสนทนากับพี่ทัศน์นะครับ ที่พี่ทัศน์ฝันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สาธุ สาธุนะครับ นะครับ สาธุ สาธุ อ่ะ เลขย้ำเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ได้นะครับ 285 ให้ FC นะครับ 285 นะครับ 258 ไม่ใช่ 28 เอ้ย 285 นะครับ 285 นะครับ 285 กล้องไม่ค่อยชัดเลยโทรศัพท์นะ กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ โทรศัพท์เริ่มเก่าแล้ว ไม่ค่อยชัด 285 ข้างใน 694 นะครับ ข้างใน 694 ด้านใน 694 นะครับ FC 285 ข้างใน 694 285 ข้างใน 694 นะครับ โอ้ สาธุ สาธุ ก็วันนี้ก็เดินทางมานะครับ ตามโครงการนะครับ ทำถนนหลวงปู่ ทำจากกระท่อมไปองค์ใหญ่ของหลวงปู่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณ FC เด้อนะครับ ที่สายบุญจริงๆ นะครับ ที่อนุโมทนาและก็ทำบุญและก็ทำถนนเสร็จนะครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อ่ะ เราของวดนี้ถ้าได้อีกก็อาจจะได้ทำถนนจากกระท่อมไปต้นทางออกนะครับ ตามจากศาลานะครับ ไปทางออกอีกนะครับเนาะ ถ้ามีโชคมีลาภ ถ้าหลวงปู่ให้สร้างยังไงก็เสร็จเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ โอ้ มาจากทางไหนนอ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า มาจาก
มาจากกาบเชิงค่ะ
กาบเชิงเหรอครับ กาบเชิง มากินน้ำมนต์หลวงปู่ เออ กาบเชิงอ่ะ ให้เรียนเก่งๆ เด้อ
เก่งๆ มีความสุข
เรียน ม.ไหนแล้วเนี่ย
ป.ไหนแล้วคะ
ป.4 โอ้ ป.4 เหมือน ม.1 เลยเนี่ย โตเร็วมากเลย อำเภอกาบเชิงบ้านหยังเกาะ
บ้านอะไร บ้านสกลจ้ะ
อ๋อ นึกว่าบ้านตะเคียน จะลงตะเคียนแล้วเมื่อกี้นี้
บ้านสกล
<laughs> นึกว่าตะเคียน บ้านสกล
จ้ะ
อ๋อ เคยมาจากหลายครั้งแล้วบ่
ครั้งที่ 3 แล้ว
ครั้งที่ 3
4 แล้ว มาบ่อยอยู่
อ๋อ หลวงปู่ไปเข้าฝันบ้างบ่ มาบ่อยเนี่ย
ไม่ หลวงปู่ไปให้โชคอยู่ แต่ไม่ได้มาเข้าฝัน
อ๋อ ให้โชค เออ ประเกนะ
อยู่ พอได้
งวดนี้ได้ไหม
อ๋อ หนูขอแบบ
เงินจะได้
ยังไงอะ
ขอโชคการงาน
ขอแบบ เวลาเราทำงานไง ให้ได้ เขาเรียกอะไรนะ
ได้งาน โอ้ สมปรารถนา
เราทำอะไรก็ให้ได้ดีอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ แต่
ได้อยู่จะได้จริง
อ๋อ แต่ส่วนใหญ่ก็มาขอแต่เลข
แต่เลขก็ไม่ค่อย
ขอเลข ขอหวย ขอเบอร์
ก็ถ้าได้ก็อยากขอด้วยนั่นแหละ
วันนี้ได้ยัง วันนี้ได้ยัง
จ้ะ
อันนี้ยังไม่ได้ขอเนาะ
ยังไม่ได้เลยค่ะ
ยังไม่ได้ขึ้นไปเลย เออ คุยเลงโต เฮ้ย สรูลเตอร์ไงเนี่ย หลวงตาปะแกนะ นี่ฮะ 24 เนี่ย นะครับ
บางคนเข้ามาเขาว่าถูกแต่ในองค์นี่เนี่ย
24
24 ใช่ บางคนถูกเป็นแสนก็มี
องค์นี้ตั้งแต่ พ.ศ. 24 เนี่ย 2524
ไปไม่ขึ้นไปล่ะ
ครับ อ่ะ คุณผู้ชม มา
ไปยัง ขึ้นแล้วใช่ไหม
ครับ ขึ้นไปเลยจ้ะ จุดแล้วเมื่อสักครู่นี้ เลขฝาเครื่องดื่มอยู่นั่นแหละ <laughs> เออ นะครับ นะครับ FC มาจากกาบเชิงนะครับเนาะ สาธุ สาธุนะครับ โอ้ วันนี้ลมดีมากเลย ครับ อ่ะ สาธุ สาธุนะครับ ถนนก็สวยมากเลยครับเนี่ย คุณผู้ชมนะครับ เจริญเร็วมากนะครับ ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง บ้านรุน ตำบลอาโพน อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะครับ อ่ะ นะฮะ สาธุ สาธุ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นคอนกรีตหมดแล้วนะครับเนาะ เทพื้นหมดแล้วนะครับ อ่ะ มาด้านนี้ก็ได้เทมานิดหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เทมาสุดตรงนี้ทางขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ถ้ามีงบก็จะได้เทมาตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ ตรงไปนะครับ สาธุ สาธุนะครับ เนี่ย กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุ่น ตำบลอาโพน อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะครับ ให้ชมบรรยากาศกันนะครับ แล้วก็เลขเราก็ได้แล้วนะครับ เนี่ย ระยะทางก็ ถ้าหลวงปู่ให้สร้างยังไงก็ได้สร้างแน่นอน แต่ถ้าหลวงปู่ไม่ให้ก็ยังไงก็ไม่ได้นะครับ ต้องรอว่าหลวงปู่จะให้หรือเปล่านะครับ สาธุ สาธุ นะครับ ต้องดูหลวงปู่ก่อนนะครับ ถ้าหลวงปู่ให้สร้างเดี๋ยว FC ก็จะถูกเอง นี่ครับ รถขุมทรัพย์พญานาค เนี่ยครับ คุณผู้ชม เลขนะครับ อยากให้ดูเลข นานทีจะออกครั้งหนึ่งนะครับ 3906 3906 โอ้ยเนาะ ทิศพันธ์นะครับ ช่องขุมทรัพย์พญานาค โอ้ นะครับ ซื้ออยู่ 06 60 นะครับ ลอตเตอรี่นะครับ แต่ว่าไม่ได้เลย ซื้อแต่ลอตเตอรี่นะครับ ดูไก่นะครับ ยังอยู่ไหม ไปแล้วนะครับเนาะ ไก่ที่นอนตรงนี้หายแล้ว น่าไม่นอนแล้วนะครับ สาธุ สาธุ อ่ะ ต้นจบก วันนี้ FC ก็มาเรื่อยๆ นะครับ คุณผู้ชม มาเรื่อยๆ นะครับ ต้นจบกหลวงปู่ อ่ะ ก็สาธุ สาธุเด้อนะครับ คุณผู้ชมนะครับ อ่ะ โอ้ ไก่ขัน ไก่ขันสวยมากเลย เสียงเพราะมากเลยนะครับ โอ้ย ไก่ เลขอยู่ในนี้บ่ ครับ อ่ะ สาธุ สาธุ ครับ ต้นจบกหลวงปู่ ต้นจบกขึ้นว่าว ยังไม่ได้ขึ้นว่าวนานแล้วนะครับ รองบก่อนนะครับ แอดไม่ค่อยมีงบช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวมีงบก็จะขึ้นว่าวถวายหลวงปู่นะครับ มาขึ้นว่าว ทำว่าวขึ้นถวายหลวงปู่ เปิดโชคเปิดลาภให้ FC ที่ชมช่องนะครับ ปีที่แล้วได้ขึ้นหลายครั้งอยู่นะครับ สาธุ สาธุ อ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมนะครับ ลำลากันไปนะครับเด้อ สาธุ สาธุ เลขเมื่อสักครู่นี้ก็ได้เลยเด้อนะครับ เลขอะไรนะ จำไม่ได้แล้ว FC นะครับ อยู่ต้นๆ คลิปนะ <laughs> ไม่ได้จดเลยนะครับเนาะ เลขฝาเครื่องดื่มเด้อนะครับเนาะ สาธุ สาธุ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม